ก็ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง EDL Gamer ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Blox Fruits นะครับ แน่นอนครับมาอยู่กันในเกม Blox Fruits เวลาเดิมๆอย่างนี้เวลา 1-2 ทุ่มนะครับ ก็จะเป็นการแจก ID ของช่องนี้นะครับ มีการแจกทุกวันนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดก็กดติดตามไว้นะครับระวังจะพลาดนะครับโอเคครับ แต่ก่อนอื่นเลยที่พี่จะแจกก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งของช่องนี้ด้วยนะครับ พี่ทำการแจกทุกวันนะ ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ ก็แน่นอนครับ อันนี้ก็จะเป็น ID ฝากแจกอีกเหมือนเคยนะครับ ก็จะเป็นของพี่คนนี้นะครับนี่ครับ ก็ขอบคุณเหมือนกันนะครับ ที่เอา ID ดีๆมาให้ FC เล่นนะครับ ตอนนี้ผมก็แทบไม่ได้เอารหัสตัวเองมาแจกนะครับ ก็จะเป็นรหัส ID ฝากแจกเต็มเลยครับตอนนี้ครับ มีอยู่ 5-6 ID นะครับตอนนี้ครับ วันนี้พี่ก็จะลงประมาณสัก 3-4 ID นะครับ ก็ดูคลิปกันให้จบนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ พี่จะลงรหัสไว้ในนี้เลยนะ ก็ดูดีๆนะครับ พวกดาบและผลต่างๆ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ก็ดูกันดีๆนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ พี่อาจจะทิ้งรหัสไว้มุมใดมุมหนึ่งของคลิปนี้นะครับ ก็จะบอกทีละตัวนะ ใครที่ได้ไปก็รายงานตัวด้วยนะครับ เพราะบางคนเขาบอกมาไม่ทันมาไวแต่ไม่ได้อะไรอย่างนี้ พี่ไม่รู้จะพูดไงนะครับ มาเม้นด่ากันก็ โอเคครับ พี่ก็ไม่สนใจครับ ก็จะพยายามหารหัสแจกต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จบกันไปอีกหนึ่ง ID นะครับ แล้วรอดูคลิปต่อไปครับ พี่จะลงวันนี้เลยนะ โอเคครับ เจอกันครับ